สวัสดีวันนี้เราจะมาวาดรูปอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้แบบจะมาเสียงแหบๆหน่อยเพราะว่า เราแบบไม่ได้กินน้ำเออ วันนี้เราจะวาดคนอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้เราจะวาดแบบมีคอมีลำตัวแล้วนะ ก็คือแบบจะวาดยากนิดนึงเออแบบ ยากจริงอ่ะเออไม่อยากจะเถียง อันนี้เราจะวาดเป็นแบบ คล้ายๆมัธยมซอมบี้นี่แหละแต่ไม่คล้ายมากเออ ใครติดบ้างยกมือ อันนี้เราไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะเออแบบ อืมไม่คล้ายหน่อย ถ้าวาดไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะ ตาวาดยากมากแม่คุณ ดูแบบ น่ากลัวทุกคนมองใกล้ มองใกล้ๆคือกลัวน่ากลัวจัด เออแบบแต่ก็ได้นะ นี่ได้ไหมทุกคนได้ไหมได้ไหม อ่าสวย <laughs> ก็คือแบบอืมอันนี้คือแบบคนที่อยู่ในโรงเรียน อ่ะมาที่ส่วนขาแล้วนะทุกคน ก็คือส่วนขาก็จะมีแบบ ขาหนักไปไหมเออแก หนักอีกแล้วขาเอ้ย ก็คือเดี๋ยวเราไปเอาปากกาแป๊บนะ ขี้เกียจไปเอาอะทุกคน ไม่ต้องเอาหรอก โอ้ยมันจะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยเราไปกดอันนี้ตอนไหนอะ ต้องกดมันแหละ โอเค เสร็จ เต็มคะแนนเต็มเท่าไหร่ทุกคน สวยไหมสวยไหม เสร็จ มาระบายสีกันทุกคน โอ้โห มันลามมาถึงนี่ตอนไหนวะ อีมงกุฎนี่เอง อ๋อ สาเหตุ ไอ้มงกุฎนี่แหละทำให้เราแบบรู้ว่าเออแบบ เราไม่ชอบสั่งสีแบบนี้เลย โอ้โห สั่งสีอะไรอีกเนี่ย มันรั่วตรงไหนอะสารภาพ มันรั่วตรงไหนอะแค่ ตรงนี้เหรอ ฮะ ตรงนี้ โอ้โห สีมันจะออก ปิดละ โอ้โห นี่ไง หลักฐานผนวกได้ นี่เลยทุกคน เราปิดให้หมดเลยนะ อ่า น่าจะได้แล้ว ได้แล้วทุกคน กว่าจะได้ โอ้ย อีกแล้วทุกคนนี่เราเบื่อเบื่อเหลือเกิน อ่ะ ครั้งนี้ต้องได้นะ ได้สักทีทุกคน โอ้โห ดู ไม่น่าเลย ระบายเองจะดีกว่านะเนี่ย เฮ้ยทุกคนลืมแขนโอ้ย ทุกคนวาดมือน่าเกลียดมาก เออ ดู เราเป็นคนวาดมือน่าเกลียด ไม่สวยเลย ไปถึงคอจ้ะ เยี่ยมมากจ้ะ ไปถึงคอเลยจ้ะ โอ้โห ดูสิทุกคน นี่พื้นม่วงทุกคน พื้นม่วง เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะทุกคน อืม นี่สวยปะ สวยไหม ถ้าสวยก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะ ได้แล้วทุกคนเสร็จแล้ว เย้ อะขอบคุณที่ฟังมาถึงนี่นะแบ